เบี้ยผู้สูงอายุนะครับจะได้รับ หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับในเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับมีรายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามรับชมกันโดยจะโอนวันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับสามารถเช็คสิทธิ์และรายละเอียดได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผู้สูงอายุ รายใหม่ๆหรือครบอายุนะครับก็อาจจะกำลังสงสัยอยู่นะครับว่า เราจะได้เงินเท่าไรได้ไหมหรือนะครับใครที่อายุครบที่มันเลยเกณฑ์นะครับเลยเกณฑ์อายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ ได้เท่าไหร่นะครับแล้วได้เมื่อไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเบี้ยผู้สูงอายุที่จะได้รับนะครับเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีนะครับจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ หกร้อย บาทอายุ เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ เจ็ดร้อย บาทอายุ แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ผู้ที่เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์เก้า นะครับสามารถที่จะลงทะเบียนได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ถึงพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับและเดือนมกราคม สองห้าหกแปด ถึงกันยายน สองห้าหกแปด ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับเป็นต้นไปซึ่งเป็นปีงบประมาณนะครับ จะไม่มีการจ่ายย้อนหลังเพราะนั้นสามารถที่จะลงทะเบียนได้เลยนะครับถามว่าลงทะเบียนได้ที่ไหนนะเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับกันต่อ ครับเกณฑ์ใหม่เบี้ยผู้สูงอายุ สองห้าหกหก นะครับมีสัญชาติไทยมีชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้านในเขตปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปซึ่งยืนยันสิทธิ์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็เป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุได้กำหนดเอาไว้รวมถึงใครที่ได้บำนาญชราภาพก็สามารถยังคงได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรื่องคุณสมบัติที่เราพูดกันนะครับณตอนนี้ยังไม่ออกคุณสมบัติที่ชัดเจนออกมานะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าคุณสมบัติที่ว่าเป็นผู้ที่มีรายได้ไม่เพียงพอนะครับหรือเป็นผู้ไม่มีรายได้มันประมาณเท่าไหร่เงื่อนไขอย่างไรแบบไหนเดี๋ยวเราค่อยติดตามรับชมกันนะครับเดี๋ยวมีข่าวความเคลื่อนไหวคงจะมาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งละกันนะครับสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนกันยายน สองห้าหกหก นี้จะโอนวันที่ แปด กันยายน สองห้าหกหก เพราะนั้นรอรับได้เลยนะหลักฐานการลงทะเบียนยังชีพผู้สูงอายุเมื่อเข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์ทุกอย่างครบถ้วนนะครับ กรณีคุณลงทะเบียนด้วยตัวเองคุณก็สามารถเอาสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนจำนวนหนึ่งชุดสำเนาทะเบียนบ้านจำนวนหนึ่งชุดสำเนาบัญชีเงินฝากออมทรัพย์จำนวนหนึ่งชุดนะครับไปได้เลยนะสองในกรณีผู้สูงอายุไม่สามารถลงทะเบียนได้ด้วยตนเองก็ต้องมีหนังสือมอบอำนาจยื่นแบบฟอร์ม ติดต่อเจ้าที่โดยตรงนะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจหนึ่งชุดสำเนาบ้านทะเบียนบ้านของผู้รับมอบอำนาจจำนวนอีกหนึ่งชุดนะครับสถานที่ที่เราไปก็เป็นจุดบริการในกรุงเทพมหานครสำนักงานเขตห้าสิบเขตหรือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.หรืออบต.องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของคุณจริงๆไปเทศบาลดีกว่าง่ายและสะดวกมากกว่านะครับ การสิ้นสุดการรับเบี้ยยังชีพนะครับเมื่อเราได้รับเบี้ยยังชีพไปแล้วนะครับเบี้ยยังชีพนั้นจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อมีสามหลักๆ หนึ่ง เสียชีวิต สอง ขาดคุณสมบัติตามที่ระบุไว้ข้างต้น สาม แจ้งสละสิทธิ์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นหนังสือต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ตนมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ เรื่องคุณสมบัตินั้นนะครับณปัจจุบันมีออกคุณสมบัติในตามระเบียบเนี่ยว่าถ้าใครเคยได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อยู่แล้วนะครับก็ยังคงให้รับเบี้ยยังชีพไปได้นะครับ แต่ใครนะครับที่ เพิ่งสมัครเข้ามานะครับในระเบียบใหม่นะครับในหลังจากที่ระเบียบนั้นออกกำหนดการใช้ไปแล้วนะครับและเพิ่งสมัครเข้ามาเนี่ยใหม่เนี่ย แล้วณปัจจุบันยังไม่มีคุณสมบัติ ชี้ชัดนะครับว่ามีรายได้เท่าไหร่หรืออะไรเนี่ยก็ยังคงให้ได้รับอยู่แต่เมื่อใดก็ตามที่เมื่อมีคุณสมบัติประกาศออกมาชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วคุณคุณสมบัติไม่ครบ คุณก็จะสิ้นสุดนะครับการได้รับเบี้ยยังชีพเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยทุกคนที่อายุครบแล้วก็เข้ากับเงื่อนไขนะครับในสไลด์ก่อนหน้าเนี่ยก็ได้รับกันทุกคนแน่นอนแต่เมื่อใดก็ตามคุณสมบัติออกมาค่อยมาแจกแจงกันอีกทีว่าใครได้รับใครไม่ได้รับนะครับซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปเล็กน้อยนะครับก็ลองดูนะ เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก่อนจากกันเดี๋ยวไปชมข่าวสารนะครับท้ายคลิปนะก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็สองไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็สามออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สามนะครับไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับสี่นะครับเอ่อห้านะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หกนะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ดนะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆสามเดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะบัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ